ก็มาจากไหน โค วินาสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง สาธุโยมให้กำลังใจกันนะ ตอนนี้เครื่องสูบน้ำก็มาแล้วจากดับเพลิง
ร่วมทำทำ
พหลโยธินดับเพลิงธนบุรีดับเพลิงบางกอกใหญ่
อุปกรณ์ทำความสะอาดนะคะ
ขออนุโมทนานะกรุงเทพมหานครอนุโมทนาเขตบางกอกใหญ่ขออนุโมทนาสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่
ตอนนี้นะ
ตำรวจท่องเที่ยวนะ
โรงทานวางแล้ว
และที่สำคัญรอยยิ้มพิมพ์ใจสวยแต่ใจนั้นไม่ต่างใจ บ้านเรือนก็หรูหราแถมสูงค่าปัญญาไทย แขกบ้านแขกเมืองมาไทยทั่วหน้าพาสดใส
อ๋อ นี่นานไว้ตรงยังแดดอยู่เนาะ
ท่านมาจากฟ้าไกลอยู่เมืองไทยไร้กังวล
ยังแดดร้อนอยู่
เทคโนอาจน้อยหน้าแต่ข้าวปลาไม่ขัดสน สินทรัพย์อาจอับจนแต่ใจคนไม่จนใจ ศาสนาสถาพรประชากรเกษมสันร่มธรรมฉ่ำชีวันปั้นฝึกใจใฝ่ความดี ราชันขวัญสยามปิ่นเพชรงามปักธานี เสน่ห์ประเพณีศรีผไทยฉัตรชัยชน ไตรลงธงชัยโชคลอยอวดโลกโบกลมบนขวัญฟ้าขวัญตายน ล้นเลือดหลักศักดิ์ศรีสยาม เมืองใดไม่มีทหารหาญเมืองนั้นไม่นานเป็นข้า เมืองใดไร้จอมพาราเมืองนั้นไม่ช้าอับจน เมืองใดไม่มีพาณิชย์เลิศเมืองนั้นย่อมเกิดขัดสน เมืองใดไร้ศีลโสภณเมืองนั้นไม่พ้นเสื่อมทราม เมืองใดไม่มีกวีแก้วเมืองนั้นไม่แคล้วโดนหยาม เมืองใดไร้นารีงามเมืองนั้นหมดความภูมิใจ เมืองใดไม่มีดนตรีเลิศ เมืองนั้นไม่เพลิดพิสมัย เมืองใดไร้ธรรมอำไพเมืองนั้นบรรลัยแน่นอน แผ่นดินธรรมมาเป็นกลอนนี่นะพอมาเป็นกลอนแล้วก็ไม่จะจดมันก็ไม่หยุดง่ายๆนะ มาเป็นกลอน แผ่นดินธรรมนำใจให้ไร้ทุกข์ แผ่นดินทองพากายสุขไม่ทุกข์เข็ญ แผ่นดินเพชรมีความสุขคือร่มเย็นเพราะว่าเป็นแผ่นดินไทยไม่ไร้ธรรม เมื่อไม่ได้พัฒนาที่จิตใจ การจะพัฒนาด้านใดๆก็ไร้ผล การจะพัฒนาชาติจึงต้องเริ่มที่จิตใจคน เพื่อจะได้ผลในการพัฒนาที่ถาวรความสุขอยู่ที่ตัวเราคิด ชีวิตอยู่ที่ตัวเราปั้น ความฝันอยู่ที่ตัวเราสร้างทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ตัวของเราเอง Life has no limit ชีวิตเป็นของเราใช้ซะโยม แต่ใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรที่ต้องนะโยมนะใช้ไปในทางที่ถูกที่ควรที่ต้องต้องอะไรต้องกับศีลธรรมมันดีงาม โยมทำความสะอาดไปอาจจะมาภาพอยากจะบอกโยมว่ามองโยมมองเห็นพระปรางแล้วเวลากวาดเขาบอกว่า พระปรางนี่เป็นสมบัติของชาติ ข้าพเจ้าเอ่ยชื่อนามสกุล บอกกล่าวให้เทวดาอารักษ์ได้ปกปักรักษาข้าพเจ้าชื่อนามสกุลนี้มีโอกาสวาสนาได้มาช่วยพระคุณเจ้ามาช่วยวัดอรุณราชวรารามทำความสะอาดดูแลพระปรางซึ่งเป็นสมบัติของชาติดูแลโบสถ์น้อยพระเจ้าตากสินมหาราชดูแลเกศแก้วจุฬามณี ดูแลพญายักษ์วัดแจ้ดูแลโบสถ์วิหารสถานที่แต่ก่อนเคยเป็นโบราณสถานสาธุโชคดีข้าพเจ้า ต้องการความสุขต้องการความสบายต้องการความราบรื่นต้องการความมั่นคงญาติโยม ต้องการชีวิตที่ดี อธิษฐานประโยมสาธุโยมนะอนุโมทนา เมื่อมองพระปรางแล้วโยมอาตมาแปลในภาษาบาลีนะถ้าสถานที่ใดมีพระปรางมีเจดีย์มีโบสถ์หลังใหญ่ๆถ้าสถานที่ใดเราเข้าไปเราต้องถอดรองเท้าถอดหมวกใส่เสื้อผ้าเรียบร้อยเป็นการเคารพสถานที่เนี่ยให้โยมพึง พึงรู้เลยว่า สถานที่นั้นสำคัญมากถ้าเป็นเทวดาก็ไม่ไม่ใช่ลูกข่าเทวดาธรรมดา เป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ดูแลอยู่ยกมือใส่หัวนะโยมนะสาธุ นี่ เป็นเทวดาผู้มีศักดิ์ใหญ่ดูแล สถานที่โบราณสถานต่างๆที่เป็นสมบัติของชาติ นะ ขออนุโมทนานะคุณสาและเพื่อนๆคุณสาและเพื่อนๆเค้ก
อ่ารถไอติมก็มานะคะ รถไอติม นี่คือรถไอติม
หน้านิ่ม
คราวที่แล้วขายดีมาก
บวกน้ำ คุณวรินทร์ครอบครัวและเพื่อนๆหวานเย็นน้ำแข็งใส คุณประเสริฐ
ลงทานเยอะมากนะคะวันนี้
พร้อมครอบครัว คุณแม่จันยานิธิประภาพันธ์และครอบครัว ขนมสองร้อยกล่อง อ่าแล้วก็ข้าวหมูตุ๋น
นี่นะคะอาวุธของเรา
ข้าว กระเพาะ ข้าวกระเพาะตุ๋นข้าวกระเพาะข้าวกระเพราหมูตุ๋น เออ <laughs> แล้วก็ ร้อยยี่สิบกล่อง ข้าวสารหนึ่งกิโล แล้วก็ ข้าวสารข้าวนะข้าวกล่องข้าวกล่อง ข้าวถุงร้อยยี่สิบถุง โอ้ แล้วก็คุณนัทนัทกิตตากิษดาถูกไหมโยมไม่ไม่ถูกมันมาบอกได้นะ ให้แก้ไขเดี๋ยวเทวดาจะได้จำได้ เทวดาจะได้จำชื่อเราได้เทวดาจะได้อนุโมทนา เมื่อเทวดาอนุโมทนาแล้วเราก็จะได้ มีบุญมีบุญกุศลมากๆนะ คนใจดีคนมีบุญนิยม มีอะไรก็เทวดามักจะมาช่วย ยามบุญพาวาสนายามบุญพาวาสนาช่วยที่ป่วยก็หายที่ไหนก็รักแต่ถ้ายามบุญไม่พาวาสนาไม่ช่วยที่ป่วยก็หนักที่รักก็หน่าย ยามบุญเรามาเทวดาช่วยนี่บางทีขับรถไปนะโยมนะประสบอุบัติเหตุนะ แหกโค้งนะ แหกไม่น่าตายเลยแต่นะ ไม่รอดโยมนะ ดูสภาพแล้วไม่น่าไม่น่าตายแต่ก็ตายนะ ดังนั้นเทวดา ก็มีความเชื่อกันว่าเราทุกคนเนี่ยมีเทวดาประจำตัวอยู่
อันนี้ก็มาตั้งโรงทานนะคะ บ้านขนมคุณแมวดอนเมือง
นะ เทวดาประจำตัวเราดูแลดีๆรักษาดีๆนะก็จะช่วยเรา
คือเอามะม่วงข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ
เวลาเดินทางไปไหนมาไหนราบรื่น
บ้านคุณแมว
ประสบ ความสะดวกสบายแคล้วคลาดปลอดภัย คุณขออนุโมทนาคุณนิษฐานิช คุณวิโรจน์ ไอขนมปังไอศครีมหนึ่งร้อย แล้วก็ น้ำยี่สิบแพ็ค แล้วก็โอวัลตินชาเขียวสาธุ ญาติโยม ถ้าใครมีมาเพิ่มนะก็มาแจ้งที่อาตมาภาพได้นะนะ มาแจ้งที่อาตมาภาพได้และประกาศอนุโมทนา แล้วเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเราก็จะเรียกแจกน้ำทานข้าวกันก่อน ก็พอดีแหละหกโมงเย็นก็เริ่ม หกโมงเย็นก็เริ่มจาก ลานหน้ายักษ์เลยนะลานหน้ายักษ์แล้วก็ทหารเรือนะเขาจ่ายตังค์มาแล้วเราก็จะไปไล่ ติ๊กต็อก ต้องถ่าย เผยแพร่ออกไป แล้วก็ตอนแรกๆนี่นะโยมนะพูดถึงผ้าป่าเนี่ย ตอนแรกๆอาตมาภาพกับ พระครูสิโรจน์พระครูโจ้เนี่ยก็ไม่ไม่อยากให้โยมมาแล้วต้องมาเสียตังค์ก็เลยไม่ตั้งผ้าป่าแรกๆไม่มีนะเพิ่งมาตั้งในสองสามครั้ง โยมบอกว่าอยากทำบุญด้วยไม่เป็นไรพระอาจารย์ตั้งเถอะทำมากทำน้อยก็เลยเป็นที่มา ขอรับพรนะโยมนะรับพร อภิติโย วิวัชชันตุสัพพโรโควินาศตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังพุทธาปัจจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง ดูนะอนุโมทนาสำหรับผงซักฟอก พอเราจะไป พอเราจะไปกวาดเราก็หิ้วไปด้วย มีพาราด้วยนะ มียาพาราด้วยนะ โอ้